นาซ่าค้นพบดาวเคราะห์คล้ายโลก มีเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ในระบบที่คล้ายกับระบบสุริยะ เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 นักดาราศาสตร์ของนาซาได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงใหม่ ชื่อ TOI-700e มีขนาดใกล้เคียงกับโลก โคจรในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ในระบบที่ประกอบด้วยดาวเคราะห์หินขนาดเล็ก คล้ายกับระบบสุริยะของเรา ด้วยข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ TESS นับเป็นการค้นพบดาวเคราะห์หินดวงที่สองที่ถูกค้นพบในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ของระบบดาวเคราะห์ TOI-700 ระบบดาวเคราะห์ TOI-700 เป็นระบบดาวเคราะห์ที่มีดาวฤกษ์เป็นดาวแคระแดง มีมวลประมาณ 40% ของดวงอาทิตย์ ห่างจากโลกประมาณ 100 ปีแสงในปี 2563 กล้องโทรทัศน์อวกาศ TESS ได้ค้นพบดาวเคราะห์ 3 ดวงในระบบดังกล่าว ได้แก่ TOI-700b TOI-700c และ TOI-700d ทั้ง 3 ดวงเป็นหินขนาดเล็กที่มีรัศมี 1-2.6 เท่าของรัศมีของโลก และมีดาวเคราะห์ 1 ดวงคือ ดาวเคราะห์ TOI-700d มีวงโคจรในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ซึ่งอาจพบน้ำบนพื้นผิวของดาวเคราะห์ดังกล่าวได้จากการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมของกล้องโทรทัศน์อวกาศ TESS ในปี 2564 ทำให้นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบดาวเคราะห์เพิ่มเติม ในระบบดังกล่าวอีกหนึ่งดวง คือ TOI-700e มีขนาดใกล้เคียงกับโลก มีรัศมีประมาณ 95% ของรัศมีโลก และโคจรในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกับดาวเคราะห์ TOI-700d มีคาบการโคจร 28 วันแม้ว่าดาวเคราะห์ TOI-700e ที่เพิ่งถูกค้นพบนั้นจะอยู่ในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต แต่ด้วยคาบการโคจรที่ใกล้กับดาวฤกษ์อาจทำให้ดาวเคราะห์ TOI-700e หันด้านเดียวเข้าสู่ดาวฤกษ์อาจให้อุณหภูมิในฝั่งที่ได้รับแสงกับฝั่งที่ไม่ได้รับแสงจากดาวฤกษ์แตกต่างกันมาก และนอกจากนี้ดาวเคราะห์ TOI-700e ที่โคจรในเขตที่เรียกว่าเขตที่คาดว่าจะเอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ทำให้หากมีน้ำบนดาวเคราะห์ TOI-700e น้ำจะเป็นของเหลวในช่วงเวลาหนึ่งๆของอายุดาวเคราะห์เท่านั้น แตกต่างจากดาวเคราะห์ TOI-700d ที่โคจรในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้หากมีน้ำบนดาวเคราะห์ TOI-700d น้ำจะเป็นของเหลวตลอดเวลา การค้นพบดาวเคราะห์ TOI-700e ยืนยันถึงสมรรถนะของกล้องโทรทัศน์อวกาศ TESS ในการค้นหาดาวเคราะห์ขนาดเล็กคล้ายโลกซึ่งหาได้ยาก และจากการที่ระบบดาวเคราะห์ TOI-700 ประกอบด้วยดาวเคราะห์ขนาดเล็กจำนวนมากคล้ายระบบสุริยะ ทำให้การค้นพบนี้ช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจถึง การเกิดระบบสุริยะของเรามากขึ้น ในอนาคตนักดาราศาสตร์จะได้สังเกตการเพิ่มเติม ในระบบดาวเคราะห์ TOI-700 เพื่อค้นหาดาวเคราะห์เพิ่มเติม และศึกษาสมบัติต่างๆ และชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ในระบบนี้ กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ ตรวจพบดาวเคราะห์น้อยโดยบังเอิญ 6 กุมภาพันธ์ 2023 องค์การนาซ่าเผยว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ ได้ค้นพบดาวเคราะห์น้อยดวงใหม่โดยบังเอิญ ภายในแถบดาวเคราะห์น้อยหลัก กลายเป็นวัตถุขนาดเล็กที่สุดที่กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บสามารถสังเกตการได้ แสดงให้เห็นถึงความทรงพลังของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ ที่ไม่เพียงแต่สามารถมองลึกเข้าไปในเอกภพได้ไกลกว่ากล้องอื่น แต่ยังสามารถค้นพบวัตถุขนาดเล็กภายในระบบสุริยะของเราได้อีกด้วย กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ ได้ค้นพบวัตถุท้องฟ้าใหม่ๆหลายวัตถุ จนทำให้เกิดความก้าวหน้าทางดาราศาสตร์ในแขนงต่างๆ ซึ่งบางวัตถุก็อยู่ไกลจากโลกถึงหลายพันล้านปีแสง การค้นพบใหม่ครั้งนี้เกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยจึงสาธิตให้เห็นถึงศักยภาพ ของกล้องโทรทัศน์อวกาศตัวนี้ ที่สามารถตรวจพบวัตถุท้องฟ้าในระยะใกล้แบบที่ไม่ได้คาดการณ์มาก่อนได้ ในครั้งนี้ทีมนักวิทยาศาสตร์ตรวจพบดาวเคราะห์น้อย ขนาดประมาณ 100-200 เมตร เทียบเท่ากับความสูงของเสาสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพ อย่างสะพานพระราม 8 หรือสะพานภูมิพล ระหว่างนำข้อมูลจากการสังเกตการณ์ มาปรับเทียบอุปกรณ์สังเกตการณ์ในรังสีอินฟราเรดช่วงกลาง ซึ่งไม่เคยใช้ตรวจพบดาวเคราะห์น้อยมาก่อน พวกเราตรวจพบดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก ระหว่างการสังเกตการเพื่อปรับเทียบอุปกรณ์ MIRI โดยบังเอิญ โทมัส มิลเลอร์ นักดาราศาสตร์จากสถาบันมักพลังด้านฟิสิกส์นอกโลกกล่าว การตรวจวัดครั้งนี้ เป็นการมุ่งเป้าสังเกตการณ์ ในแถบระนาบวงโคจรของโลกครั้งแรกๆของอุปกรณ์ MIRI และงานของพวกเราบ่งชี้ว่าจะมีวัตถุในอวกาศใหม่ๆที่จะตรวจพบอีกเป็นจำนวนมากด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ แถบดาวเคราะห์น้อยหลัก อยู่บริเวณระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี มีดาวเคราะห์น้อยอยู่จำนวนหลายล้านดวง ซึ่งเป็นกลุ่มวัตถุที่หลงเหลือจากการก่อตัวของระบบสุริยะเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้มีขนาดที่หลากหลาย ตั้งแต่ซีรีส์ดาวเคราะห์น้อยดวงใหญ่ที่สุด ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางราว 1,000 กิโลเมตร ไปจนถึงวัตถุที่มีขนาดเล็กกว่า 10 เมตร เนื่องจากดาวเคราะห์น้อย เป็นเสมือนเศษซากที่หลงเหลือจากระบบสุริยะช่วงก่อกำเนิด การศึกษาดาวเคราะห์น้อยจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ มีข้อมูลสำคัญในการศึกษาการก่อตัวของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะได้ ปกติแล้วข้อมูลของดาวเคราะห์น้อย ตามแถบดาวเคราะห์น้อยหลัก ที่นักดาราศาสตร์ทราบจะเป็นข้อมูล ของดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่เสียมาก เนื่องจากดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก แม้จะเป็นหลักร้อยเมตรนั้นก็ถือว่าสังเกตได้ยาก ดังนั้นการค้นพบดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กในครั้งนี้ ได้สร้างความหวังให้แก่บรรดานักดาราศาสตร์ ว่าจะสามารถศึกษาดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก ได้มากขึ้นในอนาคตด้วยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ แต่อย่างไรก็ดี ทีมนักวิทยาศาสตร์มองว่าข้อมูลนี้ไม่ได้ล้มเหลว จึงได้ทดสอบวิธีใหม่ในการคำนวณวงโคจร และขนาดของดาวเคราะห์น้อย ในระหว่างการวิเคราะห์ข้อมูล นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ตรวจพบดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กดวงใหม่ โดยสามารถคำนวณขนาดของดาวเคราะห์น้อย และพบว่าวงโคจรของดาวเคราะห์น้อย อยู่บริเวณฝั่งด้านในของแถบดาวเคราะห์น้อยหลัก มีระนาบวงโคจรเอียงจากระนาบวงโคจรโลกเล็กน้อย การตรวจพบนี้เป็นผลที่น่าสนใจ ที่เน้นให้เห็นศักยภาพของอุปกรณ์ MIRI ที่บังเอิญโชคดี ไปตรวจพบดาวเคราะห์น้อยในแถบดาวเคราะห์น้อยหลัก ที่เล็กเกินกว่าจะตรวจพบได้ก่อนหน้านี้ นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิทยาศาสตร์กล้องโทรทัศน์อวกาศ ในสหรัฐ กล่าว การสังเกตการซ้ำหลายครั้งหลังจากนี้ได้กำหนดไว้แล้ว และพวกเราหวังว่าจะตรวจพบดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นๆ เพิ่มเติมในภาพถ่ายเหล่านั้น เป็นเวลาหลายทศวรรษที่นักวิทยาศาสตร์ ได้ค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่นอกระบบสุริยะของเรา ในปี 2023 ก็พบพวกมันมากกว่า 5,000 ดวง และดาวเคราะห์นอกระบบหลายดวงเหล่านี้อาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ตอนนี้ หากคุณพร้อมสำหรับการเดินทางไปในอวกาศแล้ว ลองมาดูกันว่ามีดาวเคราะห์ใดที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตบ้าง การค้นพบในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราได้เจอดาวเคราะห์ LP890-9b และ LP890-9c เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ LP890-9 ซึ่งเป็นดาวแคระแดงที่อยู่ห่างจากโลกถึง 105 ปีแสง ดาวฤกษ์ดวงนี้ค่อนข้างเย็นเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ของเรา ในแง่ของอุณหภูมิมันมีอุณหภูมิประมาณ 2,593 องศาเซลเซียส ตอนนี้มันอาจจะมีขนาดเล็กแต่ก็เต็มไปด้วยความน่าประหลาดใจมากมาย ตัวอย่างเช่น มีดาวเคราะห์นอกระบบ2ดวงโคจรรอบ ยิ่งกว่านั้นดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนี้มีแนวโน้มเป็นดาวเคราะห์แข็ง ซึ่งหมายความว่ามันเป็นหินเหมือนโลกของเรา อันดับแรกเรามี LP890-9b ซึ่งถูกค้นพบในปี 2022 โดยใช้กล้องโทรทัศน์เทส และต่อมาได้รับการยืนยันโดยกล้องโทรทัศน์สเปคคูนูส ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นซูเปอร์เอิร์ธ ซึ่งมีมวลประมาณ 13 เท่าของมวลโลกของเรา มันยังใหญ่กว่าโลกเล็กน้อย โดยรัศมีที่กว้างกว่าประมาณ 1.3 เท่า และถ้าคุณคิดว่าดาวพุธโคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างรวดเร็ว คุณจะตกใจถ้าได้ยินว่า LP890-9b ใช้เวลาแค่ประมาณ 3 วันในการเดินทางรอบดาวฤกษ์ LP890-9c มันถูกค้นพบในกล้องโทรทัศน์สเปคคูนูส ซึ่งอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ออกไปเล็กน้อย และใช้เวลาโคจรนานกว่า LP890-9b ถึง 2.5 เท่ามันยิ่งใหญ่กว่าโลกเล็กน้อยอีกด้วย แต่ที่ทำให้มันน่าสนใจจริงๆ คือ ตำแหน่งที่ตั้งอยู่ภายในเขตอาศัยได้ของดาวฤกษ์ นั่นหมายความว่า มันอาจมีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่บนพื้นผิว และมีสภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตสำหรับการศึกษาชั้นบรรยากาศโดยใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้ราบรื่นง่ายดายอะไรขนาดนั้น ถ้าจะอาศัยที่ LP890-9c มันยังอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มาก ซึ่งหมายความว่ามันเต็มไปด้วยรังสีที่อาจทำให้อาศัยอยู่ได้ยาก และเหนือสิ่งอื่นใดมันจะเป็นแบบเดียวกับดวงจันทร์ของเรา นั่นหมายความว่าด้านหนึ่งของดาวจะหันเข้าหาดาวฤกษ์เสมอ และร้อนอย่างไม่น่าเชื่อ ในขณะด้านที่อยู่ในความมืดและเย็น จากการจำลองทางวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ อาจเหมือนดาวศุกร์ในแง่ของชั้นบรรยากาศและสภาพอากาศ และดาวศุกร์คือ คุณก็รู้มันไม่ได้เป็นมิตรกับมนุษย์สักเท่าไหร่ แต่แม้จะมีความยากลำบากเหล่านี้ LP890-9c ก็ยังคงเป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่น่าหลงใหล ซึ่งควรค่าแก่การศึกษาต่อไปดวงต่อไปคือ GJ1002b และ GJ1002c ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติที่นำโดยนักวิจัยจากสถาบันฟิสิกส์ดาราศาสตร์แห่งหมู่เกาะคาเนรี ได้พบดาวเคราะห์คล้ายโลกสองดวง ซึ่งห่างจากระบบสุริยะของเราเพียง 16 ปีแสง ทั้งคู่โคจรรอบดาวเคราะห์แดงที่เรียกว่า GJ1002 ดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวแคระเหลือง ซึ่งหมายความว่า GJ1002 เย็นกว่า และอ่อนกำลังกว่าดวงอาทิตย์ของเรามาก แต่ไม่เป็นไรดาวเคราะห์ทั้งสองดวงอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากดังนั้น พวกมันจึงไม่เย็นเกินไปหรือมืดเกินไป ดาวเคราะห์เหล่านี้ที่เรียกว่า GJ1002b และ GJ1002c ที่อยู่ในเขตอาศัยได้ของดาวฤกษ์ของพวกมัน ที่เอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิตได้ อีกทั้งทั้งสองยังมีมวลใกล้เคียงกับโลกอีกด้วย GJ1002b เป็นดาวเคราะห์วงใน และใช้เวลาประมาณ 10 วันในการโคจรรอบดาวฤกษ์ ในขณะที่ GJ1002c ใช้เวลามากกว่า 21 วัน ดาวเคราะห์เหล่านี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการศึกษาชั้นบรรยากาศ ล่าสุดเป็นเป้าหมายสำหรับภารกิจในอนาคต เพื่อค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิต ที่สำคัญที่สุดคือดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนี้สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตได้ และนั่นก็ค่อนข้างเจ๋งทีเดียว นอกจากนี้ข้อเท็จจริงที่ว่าพวกมันอยู่ใกล้เรามาก หมายความว่าสักวันหนึ่งพวกเราอาจได้ไปเยี่ยมพวกมัน เราอาจได้พบสิ่งมีชีวิตนอกโลกบนดาวเคราะห์เหล่านี้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากแต่เราไปที่ถัดไปกันก่อน เคฟเลอร์ 1649c หรือที่เรียกว่าดาวเคราะห์นอกระบบที่สูญหาย มีการค้นพบอีกครั้งในปี 2022 โดยนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งใช้ข้อมูลจากยานอวกาศเคปเลอร์ของนาซา ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้อยู่ห่างจากโลกประมาณ 300 ปีแสง และโคจรรอบดาวฤกษ์เย็นดวงเล็กที่เรียกว่าเคปเลอร์ 1649 มันมีขนาดพอๆกับโลกและตั้งอยู่ในเขตอาศัยได้เช่นเดียวกับดาวก่อนหน้านี้ ในขั้นต้นข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกทิ้งไป ต่อมาได้มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์พิเศษที่ชื่อว่า RoboVector ซึ่งเขียนขึ้นเพื่อกรองปริมาณข้อมูลของเคฟเลอร์ ตอนนี้เรารู้แล้วว่านี่คือ ดาวเคราะห์แข็งเช่นเดียวกับโลก แต่ถ้ามาประกอบด้วยน้ำจริงๆ ก็อาจมีสิ่งมีชีวิตที่นั่นได้ แต่อย่าเพิ่งเก็บกระเป๋าของคุณ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ไม่ทราบเกี่ยวกับเคปเลอร์ 1649c ตัวอย่างเช่น เราไม่รู้ว่าบรรยากาศของมันเป็นอย่างไร หรือมีพื้นผิวแบบใด เป็นไปได้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ลักษณะเช่นเดียวกับ LP 890-9c จึงคุ้มค่ากับการศึกษาเพิ่มเติมบางทีมันอาจจะกลายเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเราในการสร้างบ้านพักตากอากาศในอนาคตก็ได้